ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงจับประเด็นสนทนาวันนี้เป็น ช่วงของจันทร์เว้นจันทร์แล้วก็เราจะสนทนาธรรมโดยเฉพาะเรื่องของความคืบหน้าในการอุปสมบท 100,000 รูปในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาค่ะเช่นเคยค่ะ แขกรับเชิญที่ร่วมในรายการวันนี้พระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะอำเภอศรีสวัสดิ์นะคะจังหวัดกาญจนบุรีพระคุณเจ้าอยู่ในรายการกับเราแล้วกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ค่ะ
เจริญพร คุณพิษณุสรคุณมัทนียาผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
และท่านผู้ชมรายการผู้มีบุญทุกท่าน
เจ้าค่ะคงจะต้องถามย้ำถึงเรื่องของความ แนวคิดที่ก่อนหน้านี้พระคุณเจ้าอาจจะได้พูดถึงเรื่องของแนวคิดและความสำคัญเกี่ยวกับการอุปสมบท 100,000 รูปย้ำแนวคิดอีกสักครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ
ครับ
เจริญพรนะฮะก็เนื่องจากว่า เมื่อมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นนะฮะโลกทั้งโลกก็สว่างไสวความมืดมนอนธการความ เดือดร้อนทุกภัยทั้งหลายก็มาลายหายสูญไปเกิด หลักธรรมคำสอนแล้วก็เกิดพระอรหันต์ผู้ ทำตนให้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ขึ้นมากมายนะฮะก็จึงเป็นหลักของ สรรพสัตว์ทั้งหลายของมวลมนุษยชาติเนี่ยฮะว่าถ้าเราจะสั่งสมคุณธรรมความดีหรือว่าจะดำเนินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ต้องมาศึกษาธรรมแล้วก็ต้อง ปฏิบัติตามพระองค์ก็คือการออกบวช การบวชก็คือการสละเพศของฆราวาสวิสัยนะฮะมาศึกษาธรรมะแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของ ไทยเราก็จะมี การบวชเข้าพรรษา3 เดือนอันนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรที่สำคัญนะฮะแล้วก็เป็น พระวินัยที่เป็นพระบัญญัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นโอกาสที่ให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยหรือว่ากุลบุตรเนี่ยได้มาปฏิวัติได้มาศึกษาได้มาประพฤติปฏิบัติ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ให้เป็นผู้ที่สะอาดที่บริสุทธิ์แล้วก็ทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งนะฮะอันนี้เราก็เลยมีโครงการเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาธรรมะ เรื่องการฟื้นฟูศีลธรรม เพราะว่าปัญหาของเศรษฐกิจปัญหา การใช้ทรัพยากรปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศก็ตามหรือว่าปัญหาของอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดจาก เราเนี่ยละเลยหรือว่าเราหย่อนในเรื่องของศีลธรรม เราแสวงหาความต้องการหรือว่าเราตอบแทน ความปรารถนาของเราเนี่ยด้วยสิ่งที่ผิดก็คืออบายมุขแล้วก็ผิดศีลผิดธรรม เพราะฉะนั้นทางโครงการเนี่ยก็ได้ร่วมกันกับ คณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินนะฮะส่วนราชการคณะกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎรนะฮะแล้วก็ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยก็ร่วมกันจัดโครงการฟื้นฟูศีลธรรมในรูปแบบต่างๆขึ้นมานะฮะในระยะเวลาอันยาวนานเช่นโครงการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลกบ้าง โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าตามหลักมงคลสูตรในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์บ้าง
ครับ
แล้วที่ผ่านมาก็คือเรื่องโครงการบวชพระ 7,000 รูป 7,000 ตำบลนะฮะต่อมาก็บวชกัน 100,000 นะฮะทุกหมู่บ้านทั่วไทยซึ่งเราจัดกันไปแล้วมีโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหนออ่อนนะฮะ 100,000 แล้วก็ 500,000 ที่เสร็จไป ทั้งหมดนี้ก็ล้วนแต่เป็นโครงการที่เราปลูกฝังศีลธรรมเข้าไปในจิตใจเป็นการเพิ่มเติมหรือเป็นการไปเสริมเป็นการไปเพิ่มวิตามิน คุณภาพของจิตใจเพราะว่าทุกคนเนี่ย ซึ่งเราเป็นมนุษย์ซึ่งได้ชื่อว่าสัตว์ประเสริฐเนี่ยพื้นใจของทุกคนเนี่ยจะมีความงดงามมีความบริสุทธิ์มีความผ่องใสมีความปรารถนาดีแต่บางครั้งบางทีเจอภาวะเศรษฐกิจบ้างเจอสิ่งแวดล้อมบ้างหรือว่าตัวอย่างที่ไม่ดีในสังคม อันนี้สิ่งต่างๆนี้ก็ละเลยไปทำให้สังคมของเราเนี่ยเกิดความเดือดร้อนขึ้นนะฮะก็เลยร่วมกันแล้วก็จัดโครงการบวชพระเข้าพรรษานะฮะ 100,000 รูปนะฮะตอนนี้ก็ คืบหน้าไปคงประมาณสัก 40% นะฮะแต่ว่าก็แน่นอนก็คงจะสรุปในวันสุดท้าย ก็คือประมาณวันที่ 9 นี่นะฮะก็จะชัดเจน แล้วก็จะมีแรงเฉื่อยต่อไปอีก1สัปดาห์อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเราที่ผ่านมานะฮะว่าจะมีผู้ที่เคลียร์งานได้หรือว่าตั้งใจว่าจะมาทันวันที่ 9 แล้วไม่ทันเนี่ยทางโครงการเราก็จะ อาจจะมี ยืดหยุ่นให้หรือว่าอนุเคราะห์ให้เพราะว่ามันอยู่ก่อนเข้าพรรษานะฮะอาจจะต่อให้ไปถึงวันที่ 15 ของการรับสมัครนะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 40% นะฮะที่เข้ามา ยอดสมัครเข้ามาแล้วนะแต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่มีความพร้อมและบางส่วนก็อาจจะไม่ผ่านในเรื่องของการตรวจ สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะ มีขยับ ตัวเลขก็จะมีขยับเข้าขยับเพิ่มขึ้นลดลงบ้าง
ครับ
เจ้าค่ะ
ครับกราบนมัสการถามถึงเรื่องของ ความคืบหน้าในเรื่องของการเตรียมการล่ะครับว่าจะต้องเตรียมการอย่างไรครับท่านครับ
อ๋อเจริญพรนะฮะเรื่องการเตรียมการนี้เนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์นะฮะก็มีตั้งแต่เราบวชเตรียมการพระพี่เลี้ยงนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้อาศัยพระในพื้นที่ก็คือตามวัดต่างๆศูนย์อบรมของเรา ทั้ง500กว่าวัด600วัดเนี่ยนะฮะทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นตัวแทนของวัดที่ส่งมาอบรมเป็นพระพี่เลี้ยงนะฮะ หลักสูตรก็ประมาณ1เดือนอันนี้ก็เพิ่งรับประกาศและก็เดินทางกลับไปกันเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์ต้นเดือนฮะกลับไปในพื้นที่เพื่อที่ไปช่วยติดตามคนนะฮะโดยหลักสูตรคำสอนเนี่ยเราก็จะยึดหลักในส่วนของการคณะสงฆ์ซึ่งเราก็จะมีการสอบ นักธรรมนะฮะจะมีการเรียนการสอน แล้วก็มีการศึกษาในเรื่องของการ อบรมธรรมะปฏิบัตินะฮะทั้งเช้าสาย ช่วงบ่ายค่ำเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของการเทศสอนฟังธรรมแล้วก็ศึกษาในเรื่องหลักธรรมคำสอน ที่เราจะนำไปในการสอบ ธรรมนักธรรมนะฮะก็จะมีวิชาหลักๆก็คือกระทู้ธรรมะพุทธวินัยศาสนพิธีต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นวิชาหลักที่พระในระหว่างพรรษาจะต้องเรียนแล้วก็จะต้องสอบ แล้วก็ที่พิเศษก็คือในเรื่องของการปฏิบัติธรรมะในเรื่องการปฏิบัตินี้ก็จะลึกซึ้ง ตามแนวของ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีนะฮะแล้วก็จะมีกิจวัตร10ประการที่เราจะฝึกเรื่องการอยู่ร่วมกัน เรื่องการดำรงเพศของสมณะแล้วก็การทำเป้าหมาย ก็คือบวชเพื่อสลัดกองทุกข์เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งอันนี้ก็จะชัดเจนนะฮะ
เจ้าค่ะก็ได้สาระพอสมควรเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าต่อนะคะว่า
ครับ
หลังจากที่เราไปบวชครั้งนี้แล้วอานิสงส์ที่ได้จากการบวชนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราจะต้องดำเนินการอย่างไรตอนนี้เห็นท่านบอกว่าขยายเวลาการรับสมัครยังจะไปสมัครได้ที่ไหนอย่างไรอะไรเมื่อไหร่ค่ะสักครู่ค่ะ
ครับ ที่ไหนครับ
ค่ะกลับมายังอยู่ในช่วงของจับประเด็นสนทนาเราสนทนาธรรมกับพี่ครูวิสุทธิ์กาญจนกิจนะคะเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิตเจ้าคณะตำบลแม่คระบุงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเราไปสอบถามท่านในเรื่องของ การเตรียมตัวกันก่อนว่ามีค่าใช้จ่ายไหมครับก่อนอื่นเลยนะครับ
เจริญพรก็เนื่องจากเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะฮะแล้วโครงการนี้เราก็เห็นชัดเจนว่าเป็นการคืน
ครับ
คนดีคืนคุณธรรมสู่สังคมนะฮะก็จะมีเจ้าภาพผู้มีศรัทธาบางครั้งก็ไม่มีบุตรนะฮะแต่ว่าอยากจะสนับสนุนเรื่องการบวชไม่มีโอกาสได้บวชลูกหลานตนเองแต่ว่าได้บวช ผู้ที่มาตั้งใจบวชหรือว่าบางครั้งก็ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าผู้ที่สนับสนุนงานพุทธศาสนาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุภาพสตรีซึ่งก็ไม่มีโอกาสได้บวชอันนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนก็จะมีเจ้าภาพเป็นผู้สนับสนุนผ้าไตรไทยธรรมต่างๆโดยที่ผู้บวชไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะฮะ
ครับก็เรียกได้ว่าไปแต่ตัวแล้วก็ ความมั่นใจในเรื่องของจิตใจด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะวันนี้เห็นว่าพระคุณเจ้าได้พูดถึงเรื่องของ การตรวจโรคที่ว่าไม่ผ่านตรงนี้จะต้องมีข้อห้ามหรือว่ามีข้อจำกัดอย่างไรเจ้าคะ
เจริญพร ก็โดยพระวินัยนะฮะโดยพระวินัยเนี่ยก็จะมีเรื่องของผู้ที่มีคุณสมบัติไม่ครบนะฮะเช่นอวัยวะพิการอย่างนี้นะฮะหรือว่าเป็น สองเพศอะไรอย่างนี้ฮะเป็นบันเดาะเป็นอะไรต่างๆพวกนี้ก็ไม่ผ่านนะฮะแล้วก็มี ข้อบกพร่องอื่นๆเช่น เป็นโรคร้ายแรงนะฮะเช่นเป็นวัณโรคปอดอย่างนี้หรือว่าเป็นโรคเรื้อนเป็นโรคที่สังคมรังเกียจรวมทั้งในโลกปัจจุบันเช่นโรคเอดส์หรือว่าติดยาเสพติด อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันจะ เป็นเครื่องกังวลแล้วก็เป็นที่มาแห่ง ความกังวลแล้วก็ไม่ผาสุกแห่งหมู่ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นข้อจำกัดที่แม้มีศรัทธาก็คงจะ ไม่ได้รับการอบรมนะฮะเพราะว่าจะเป็นอันตรายกับหมู่คณะกับการอยู่ร่วมกันในระยะยาว
เจ้าค่ะ
ครับ หลวงพ่อครับช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลของเข้าพรรษาแล้วหลวงพ่ออยากมีอะไรฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับว่า ครับ
เจริญพรเป็นคำถามที่สุดยอดเลยนะฮะตอนเดือนนี้ซึ่งวันที่ 27 กรกฎาคม ของเดือนนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะฮะอยู่ในเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่งพอพูดถึงการเข้าพรรษาเนี่ยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็จะมีจิตใจชุ่มชื่น เหมือนกับว่าถ้าเราเป็นชาวไร่ชาวนานี่ฮะเมื่อมหาเมฆตั้งขึ้น มีเคล้าเหมือนฝนจะตกเราก็มีความรู้สึกชุ่มชื่นเบิกบานใจ หมู่ไม้ทั้งหลายก็มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะการเข้าพรรษาก็เช่นกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นพระวินัยซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นเพื่อความผาสุกแห่งหมู่สงฆ์เป็นโอกาสที่พระภิกษุสงฆ์ท่านจะได้ พัฒนาคุณภาพของท่านด้วยการศึกษาพระธรรมวินัยอยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นการตกลงกันตามพระธรรมวินัยว่าจะไม่ไปแรมราตรีที่ไหนในวันเข้าพรรษานั้นน่ะช่วงเช้าพระภิกษุสงฆ์ก็จะประชุม ลงอุโบสถแล้วก็จะอธิษฐานพรรษานะฮะคือไม่ไปอยู่แรมราตรีที่ไหนตลอด3เดือนนะฮะเพื่อที่จะได้ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็เพื่อที่จะได้ปฏิบัติธรรมทำพระนิพพานให้แจ้งนะฮะตามเป้าหมายหรืออุดมการณ์วันแรกที่ประกาศต่ออุปัชฌาย์ต่อท่ามกลางสงฆ์นะฮะในพิธีบวชในโบสถ์ในพระอุโบสถเนี่ยว่า สัพพะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ ข้าพเจ้าขอบวชเพื่อสลัดกองทุกข์เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งเนี่ยวันแรกที่หลังจาก ขอบรรพชาเป็นสามเณรแล้วคำขอบวชเนี่ยจะประกาศอย่างนี้ในท่ามกลางสงฆ์เลยทีเดียวก็จะเป็นโอกาสอันดีให้ท่านได้ทำเป้าหมายของท่านให้ชัดเจน ก็จะเป็นฤดูกาลที่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยถ้าเป็นชาวเกษตรกรทั้งหลายก็จะทำนาทำพืชผลอะไรต่างๆส่วนหนึ่งก็มีความหวังลึกๆว่าอยากให้พืชผลของตนเนี่ยได้ ออกผลออกดอกแล้วก็มีราคาดีก็คือ ทำมาค้าขึ้นต่างๆรวมทั้งกิจการต่างๆก็มักจะมาทำบุญมาอุปถัมภ์พุทธศาสนาและก็หวังผลของบุญนั้นน่ะส่งเสริมให้กิจการของตนเจริญรุ่งเรือง ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีทั้งสองฝ่ายฝ่ายพระภิกษุสงฆ์เอง เมื่อมาอยู่รวมกันเยอะๆก็มีผู้อุปถัมภ์ในเรื่องของปัจจัย4เรื่องของข้าวปลาอาหาร อะไรต่างๆนะฮะทั้งญาติโยมเองก็ได้เนื้อนาบุญนะฮะมีโอกาสจะทำบุญแล้วก็มีเนื้อนาบุญผู้ตั้งใจศึกษาตั้งใจประพฤติปฏิบัติมาอยู่ในช่วงพรรษาได้ชื่อว่าทั้งผู้รับและผู้ให้นี่มีความพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะฮะแล้วก็จะมีพิธีกรรมในวันเข้าพรรษาและในช่วงตลอดพรรษาก็เป็นพิธีบุญมีการฟังเทศน์ฟังธรรมมีการถือพระอุโบสถ มีการถืออุโบสถศีลนะฮะก็คือศีล8นะฮะ แล้วก็ได้ ฟังการแสดงธรรมต่างๆอันนี้ก็จะเป็น ฤดูกาลหรือว่าเป็นโอกาสที่พุทธบริษัททั้ง4เนี่ยก็จะได้ ส่งเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีแล้วก็มีหลายๆรูปเลยทีเดียวนะฮะที่ถือตาม หลักของสมัยพุทธกาลเนี่ยเพราะว่าการจำพรรษาเนี่ย ถ้า โดยทั่วไปเราก็จะประกาศเขตคือเขตของวัด เราจะไม่ออกนอกเขตแล้วก็เพื่อที่จะได้มีเวลาในการที่จะทำความเพียรแต่ว่าถ้าให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกเนี่ยเราก็จะประกาศนะฮะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้จำพรรษาในวงกายก็คือกว้างคืบยาววาหนาศอกเนี่ยให้เราเอาใจตรึกไว้ภายในนะฮะ บางครั้งนี่ก็อาจจะเป็นลมหายใจเข้าออกบ้าง แต่ ถ้าตามหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ยก็คือเอาใจจดไว้ที่ศูนย์กลางกาย เราจะจำพรรษาเอาใจจดนิ่งตลอดเวลา3เดือนคือถ้าทำลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็น ทางมาซึ่งบุญกุศลอันยิ่งใหญ่หลายท่านก็อาจจะเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในในพรรษาก็จะเป็น มหาโชคมหาลาภแล้วก็เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ สำหรับพุทธศาสนิกชนและก็ของพระภิกษุสงฆ์ผู้บวชอีกด้วย
เจ้าค่ะวันนี้ท่านผู้ชมคะเรามีหนังสือสวดมนต์นะคะที่คุณพิษณุสอนถืออยู่ค่ะจะมอบให้สำหรับท่านผู้ชมค่ะในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนคนไทยสิ่งดีๆที่จะทำในช่วงเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้งวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชานั้นเราจะทำอะไรได้บ้างโทรศัพท์มาที่หมายเลข 0818564653 ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะเราจะมอบหนังสือนี้เป็นหนังสือสวดมนต์ฉบับธรรมทายาทและอุปสมบทหมู่ให้ท่านผู้ชมค่ะ คงจะต้องกราบนมัสการถามหลวงพ่อต่อนะเจ้าค่ะว่า อานิสงส์จากการที่เราจะบวชในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษา 100,000 รูปซึ่งถือว่าเป็นการบวชครั้งใหญ่ในครั้งนี้จะได้อะไรเกิดขึ้นแก่ตนเองครอบครัวแล้วก็สังคมประเทศชาติบ้างเจ้าค่ะ
เจริญพร ก็เป็นคำถามที่สุดยอดอีกคำถามหนึ่งนะฮะที่สรุปความได้ดีมากทีเดียว ก็คือว่าสำหรับตนเองนั้นนะก็คือเป็นเป้าหมายนะฮะจริงๆการที่เรา เกิดมานี่นะฮะเราต้องรู้ว่าเรามีหน้าที่อยู่3เรื่องนะฮะความรู้ที่เราจะต้องศึกษาก็คือวิชาความรู้หรือวิชาการทั่วไปอันที่2คือวิชาชีพเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอันที่3คือวิชาชีวิตในเรื่องวิชาชีวิตเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเราเกิดมาทำไมแล้วก็เป็นเป้าหมายที่เราจะได้สั่งสมบุญใหญ่นะฮะเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ สำหรับตนเองเนี่ยเมื่อเราได้มีสัมมาทิฏฐิก็คือมีความเห็นถูกเราได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบนะฮะก็เกิดความดีขึ้นต่อตัวเราและก็ต่อครอบครัวต่อสังคมและก็ต่อประเทศชาติอันนี้อย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็โดยเป้าหมายของการอยู่ร่วมกันเนี่ยการบำเพ็ญความดีหรือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อตนเองต่อส่วนรวม แล้วก็ต่อสังคมประเทศชาติเนี่ยล้วนแล้วต้องเกิดจากพื้นฐานของใจที่ดีใจที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นการที่เราได้มาบวชนะฮะก็เป็นสุดยอดของการฝึกตัวนะฮะตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรายกฐานะจากผู้ถือศีล5ศีล8แล้วก็ไปศีล200ศีล10แล้วก็ไปศีล227นะฮะบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจอานุภาพและคุณความดีทั้งหลายต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลับมาสู่สังคมแล้วก็มวลมนุษยชาติอย่างแน่นอนนะฮะ
เจ้าค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องนมัสการขอบคุณนะครับหลวงพ่อพระครูสุทธิวิสุทธิ์กาญจนกิจนะครับเจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิต ตำบลแม่กระบุงจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอุปสมบท100,000รูปในเทศกาลเข้าพรรษาครับ
กราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
และวันนี้จับประเด็นมาเป็นข่าวนะคะ ดิฉันคุณพิษณุสรและ ผู้ร่วมรายการนำรายการจากลาท่านผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเช่นเคยกับจับประเด็นมาเป็นข่าวสวัสดีค่ะ